ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเมื่อสุภูสุคนมื้อนี้กามาเลาะอยู่ที่แคมน้ำแคมเซคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กามาเฮ็ดสวนเล็กๆน้อยๆปลูกอ่ามันต้นมันแก้วเนาะอยู่ตะฟังห้วยตะฟังเซพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะอยากกินก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอืมอดสาสร้างสาไปจั่งซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสิได้กินเนาะ ฮะปลูกมันจังซี่แหละเนาะมันแก้วมันใจเหลืองเนาะนี่เนาะใจเหลืองใจเหลืองอืมขุดเป็นคันคูไปเนาะพี่น้องนะปลูกตามคันคูตามร่องอืมขุดเป็นคันแบบนี้เนาะปลูกได้เพื่อนจะจ่อประมาณนี้ก็ได้อยู่เจ็ดแปดแถวนะพี่น้องอืมมันผสมเนาะมันทางใจอิฐใจเหลืองใจขาวปลูกผสมประสานกันพี่น้องเนาะพื้นที่น้อยๆให้ครบมักถั่วมักแตงจัดสรรใส่ให้เป็นเรียบร้อยเนาะอืมตัวนี้ก็ปลูกเมื่อเช้านี้เนาะตัวนี้หากมาตอนค่ำพี่น้องเอ้ยอืม
หัวตาเด็ก
ปลูกไปปลูกไปสร้างสาพัฒนาสร้างสาพัฒนาสวนเนาะแม่นพัฒนาแนวอื่นดอกพี่น้องเอ้ยอืมอยากได้อยากอยู่อยากกินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปจังซี่แหละอืมอยู่ตามแคมห้วยแคมเซพี่น้องเอ้ยปลูกสวนสาลีไปนำอืมสวนสาลีสวนถั่วสวนแตงเฮ็ดไปเฮาได้กินเฮาบ่ได้ซื้อคู่มื้อนี้แฮงแพงพี่น้องเอ้ยเงินห้าสิบพันกีบก็บ่ได้หิ้วแขนกงย้อนซ้ำเนาะอืมอยากกินเอาปลูกกินเองพี่น้องเอ้ยปลูกปลูกไปปลูกไปปลูกเพื่อเพื่อปากเพื่อท้องเนาะยังบ่ทันเต็มแล้วตัวนี้เนาะยังเกียมเกียมอะไรแนวพันธุ์อีก <coughs> เพราะว่าเอาสามสายพันธุ์เนาะใจใจอิฐใจเหลืองใจขาวเนาะตัวนี้ปลูกก้อนนี่เป็นใจเหลืองเนาะเป็นมันใจเหลือง
อายเด้ออย่าให้น้องคิดทอดของอายนะ
ก็บ่ยากบ่ซ่าเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นดินทรายปลูกง่ายสบายขุดก็บ่เปลืองแห้งบ่ได้เนาะบ่เมื่อยต่อแห้งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดอย่าต้องมา
เอาเป็นจังไดก็ฝากไปเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
เฮ็ดเถิน